ทีนี้ก็จะอธิบายเรื่องของตัวสมุฏฐานละ เอ่อ ตอนนี้ผมมาถึงสมุฏฐาน แต่ว่าเดี๋ยวจะย้อนกลับไปอธิบายเกี่ยวกับธาตุดินกับธาตุน้ำแบบที่ไปลงตามพิกัดอีกทีหนึ่ง เพราะว่า คิดว่าอธิบายสมุฏฐานไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวตรง พอไปอธิบายตรงนั้นเนี่ยมันจะเข้าใจได้มากขึ้น เพราะมันจะเป็นเรื่องของ พัทธะอพัทธะอะไรพวกเนี้ยที่ที่ ที่ตอนเรียนมักจะจะสับสนกันหรือว่างงว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่นะ ใน ทฤษฎีการแพทย์แผนไทยนะครับ มัน เราได้รับองค์ความรู้เนี่ยมาจากสองทางนะครับ คือ ทางอันหนึ่งก็คือเป็นศาสตร์ของอายุรเวท หรือว่ามาจากอินเดียนะ กับอีกอันหนึ่งก็คือมาจาก ทางพุทธศาสนา ซึ่งในทางปิตตะเนี่ย มันคือ มันจะเป็นคุณสมบัติที่ประกอบด้วยธาตุ ธาตุไฟ บวกธาตุน้ำ ตรงตรงปิตตะเนี่ยคือธาตุไฟบวกธาตุน้ำเนี่ยตรงนี้ มีใครไม่เคยรู้มาก่อนหรือว่าเข้าใจเคยรู้มาแล้ว
รู้มาแล้วค่ะ
รู้มาแล้วนะครับ โอเคงั้นวาตะคืออะไรครับ
ค่ะเป็นวาโยกับอากาศธาตุ
อากาศ
โอเค
ลมบวกอากาศ
แล้วก็เสมหะ เสมหะคือ
ดินกับน้ำไหมคะ
โอเคถูกต้องครับ แต่ว่าปิตตะกับธาตุไฟอ่ะมัน คนละ คนละเรียกว่าคนละ อ่าคนละเลเวลคนละระดับระดับกันคือตัวตัวไฟอ่ะคือจะเป็นตัวธาตุแต่ว่าปิตตะเนี่ยเป็นตัว พลังงานที่จะไปควบคุม ระบบ ของธาตุไฟถ้าถ้าอธิบายตาม ถ้าฝั่งพุทธก็จะบอกว่า อ่าเดี๋ยวผมไปฝั่งพุทธก่อนเราเดี๋ยวกลับมาทางฝั่งอินเดียอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นตัวควบคุม ทำให้เกิดไฟหรือว่า ไฟลม น้ำเนี่ยเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไปก็อาศัยตัวเนี้ย มา ทำให้มันแปรเปลี่ยน ส่วนฝั่งนี้เขาก็จะมองเหมือนกับเป็นระบบเป็นพลังงาน มากกว่า ซึ่งตัวปิตตะเนี่ยลักษณะของมัน มันมีความเป็นน้ำอยู่ด้วย ซึ่งเอ่อทำไมปิตตะถึงถึงมีความเป็นน้ำอยู่ด้วยแล้วไม่เกี่ยวกับระบบ ความร้อนอันนี้มีใครอยากจะลองตอบไหมครับ หรือว่าก็สงสัยเหมือนกัน
เพราะมันเป็นเกี่ยวกับพวกระบบน้ำย่อย มันก็จะมีน้ำ มีน้ำแล้วก็มีไฟ
อ๋อโอเคก็มีน้ำแล้วก็มีไฟแล้วไฟนี่คือ เป็นไฟยังไงครับ
ความ ความเป็นกรด
อ๋อโอเคถูกถูกต้องนะครับ ก็คือตัวตัวปิตตะเนี่ยมันมันมีมีสภาพหรือว่าสภาวะอยู่ คือมันเป็นความ อ่ามีความเป็นของเหลวอยู่แต่ว่ามันให้ความเป็นไฟด้วย เอ่ออย่างที่ผมอธิบายไปคราวที่แล้วเนี่ยไฟเนี่ย มันระบบเนี่ยมันจะมีสองอย่าง ไฟเนี่ยก็คือจะเรื่องให้เกี่ยวกับความร้อน กับเรื่องของการ แปลงสภาพ แปลงสภาพคือจากสิ่งหนึ่งไปสิ่งหนึ่ง ไฟก็ร้อนน้ำก็เย็นนั่นคือสมดุลของร้อนเย็นถ้าจะมองอย่างนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง อ๋อมันก็สมดุลร้อนเย็น ความเป็นน้ำก็ อย่างที่ที่ตอบมาก็คือมันเกี่ยวกับพวกระบบของสารเคมี ซึ่งสุดท้ายมันก็จะไปเกี่ยวกับ พวกฮอร์โมนก็ใช่ ฮอร์โมนต่างๆที่ออกมา เดี๋ยวมันก็จะไปสัมพันธ์กับตรงนี้ ตรงอภัทธะตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะอธิบายถึงว่ามัน มันก็เป็นตัวฮอร์โมนเหมือนกัน อ่า ส่วนเสมหะเนี่ยเป็นระบบ ควบคุมอะไร ความแข็งความอ่อน อืม เอ้ตรงลมนี่เดี๋ยวเพิ่มอันนึงนะมันจะมีเรื่องความแห้งด้วยนะคือถ้าลมเหมือนลมพัดมันก็จะมีความแห้งด้วย อันนี้ก็คือความแข็งความอ่อน การไหล ไหลได้ถูกไหม หรือการหล่อลื่น อ่า ส่วนใน ในฝั่งเนี้ยในฝั่งของศาสนาพุทธเนี่ยก็คือ ที่พูดเยอะๆก็จะเป็นคัมภีร์สมุฏฐาตุวินิจฉัยก็จะพูดถึงตัว ตัวพิกัด ตัวควบคุมธาตุทั้งทั้งสิบสองตัวนะครับ ใน ในทางของ อายุรเวทนะเดี๋ยวผมชวนไปดูอย่างนี้ดีกว่าว่า ในตำราของอายุรเวทที่เขาเรียนแบบว่าเป็นแบบเพียวๆนะเขาเขาพูดถึงปิตตะวาตะยังไงบ้างครับ
อาจารย์คะ
ไปลอง ครับผม
อย่างนี้แสดงว่าคัมภีร์ที่เราเรียนคัมภีร์เวทเนี่ยค่ะมันก็มีแบบพุทธกับอายุรเวทที่อยู่รวมกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือ คือเราได้องค์ความรู้มาจากอายุรเวทแล้วก็พุทธใช่ไหมครับ ก็จะเป็นพวกคัมภีร์ ถ้าเกิดทางอายุรเวทก็อาจจะมาทางส่วนปิตตะก็จะไปเกี่ยวกับทางด้านปฏิกิริยาทางเคมีครับ มีไฟ คำว่าไฟกับน้ำก็คือมันคือปฏิกิริยาทางเคมีอย่างให้นึกถึงกรดอย่างตะกี้ที่พูดก็ จะนึกภาพออกเป็นตัวน้ำย่อย พูดถึงต่อมไร้ท่อ พูดถึงภูมิคุ้มกัน อันนี้ก็เป็นเป็นตำราใน อีกอันหนึ่งนะครับ ของทางอายุรเวท นี่ผมก็มาลองแปลแปลให้ฟังดูก่อนว่า เออมัน ในทางอายุรเวทในตำราของเขาที่เขาเรียนน่ะเขาเขาพูดหรือว่ามีมุมมองต่างจากไอ้สิ่งที่เราเรียนไหมหรือว่าต่างกันยังไงบ้าง อันนี้แปลมาแล้วก็อย่างปิตตะเขาบอกคุณสมบัติของเขาก็คือมีความร้อนเบานะครับเหลว มีกลิ่นฉุนอ่อนนุ่มใสครับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาแล้วควบคุมให้เกิดความร้อน ก็อันนี้ก็ก็คือตัว ปฏิกิริยาทางเคมีที่ที่ผมพยายามจะเน้นว่ามัน อย่าไปนึกถึงว่าปิตตะจะต้องเป็นเป็นเป็นไฟจริงๆมันคือปฏิกิริยาทางเคมีคือน้ำหรือว่าอันเนี้ยมันก็ทำให้เกิดความร้อนได้ งั้นวาตะอันนี้เขาก็พูดถึงคล้ายๆเราก็พูดถึงระบบประสาทด้วยที่ที่เอามาพูดถึง ส่วนเสมหะ ก็ ลักษณะก็จะมีเย็นเปียก ตัวตัวเสมหะเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องของระบบ โครงสร้างร่างกายก็คือทำให้ร่างกายมันมีความยืดหยุ่น มี คงทนอยู่ได้นะเพราะว่ามันมีความชุ่มเปียก รักษาความชื้นอยู่ด้วย ในตัวอยู่แล้วนะ ตัวแรกเลยเนี่ยก็ตัวควบคุม ตัวจตุกาลเตโชนะก็จะมีพัทธะอภัทธะกำเดา พัทธะปิตตะเนี่ย ก็ ตรงนี้ก็จะพูดเชื่อมโยงไปถึงตัวพัทธะปิตตะกับอภัทธะปิตตะด้วย ตรง พัทธะปิตตะกับอภัทธะปิตตะเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะรวมกันอยู่ อยู่ตรงพูดง่ายๆมันก็คือน้ำดีนั่นแหละ น้ำดีก็มาจากตับ ตรงนี้คือตัวน้ำดีไอ้ตัวถุงน้ำดี ส่วนตัวนี้ก็คือตับอ่อน คือน้ำดีเนี่ยมันผลิตมาจากสามที่ ทั้งตับถุงน้ำดีแล้วก็ตับอ่อน เนี่ย แต่ละอันก็จะมีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกัน อ่า ถุงน้ำดี สองตัวนี้ก็มาจากตับ แล้วก็ตรงนี้ก็ เอ่อสุดท้ายมารวมกับตรงนี้ก็จะเป็นตับอ่อนที่จะปล่อยออกมา ลงมาปุ๊บ อันนี้พูดถึงถุงน้ำดี ย้ายหน่อย เนี่ยพัทธปิต พัทธพัทธปิตตะเนี่ยจะเป็นปิตตะที่ปิตตังที่เข้าสู่กระแสโลหิตนะไปพร้อมกับสารอาหารแล้วก็ พาไปเอิบอาบตามอวัยวะต่างๆนะทำให้ร่างกายเนี่ยมีพลังงานได้ครับซึ่ง การเกิดพลังงานก็คือการ เมตาบอลิซึมหรือการสันดาปนั่นเองทำให้เกิดกระบวนการกำเดาขึ้น ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าทั้งทั้งระบบเนี่ย มันเป็นต้นกำเนิดของพลังงานก็คือต้นกำเนิดของพลังงานเกี่ยวกับความร้อนความร้อนก็คือพลังงาน ก็คือธาตุไฟนั่นเองนั่นก็เป็นที่มาว่าทำไมไอ้พิกัดสามตัวนี้ ถึงจะไปทำให้ไอ้จตุการเตโชมันแปรเปลี่ยนไป อันนี้ก็พูดถึงอภัททปิตตะละก็ ในในหลอดเลือดเนี่ยก็จะมีอภัททปิตตะ ทำให้เกิดกระบวนการต่างๆสันนงสันดาปอะไรพวกนี้นะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยตรงกระบวนการสันนงสันดาปหรือพวกเนี้ยผมก็มองว่า ก็เป็นการถ้ามองในถึงแผนปัจจุบันก็เกี่ยวกับระบบการควบคุมน้ำตาลในเลือดด้วยเพราะว่าการควบคุมดึงเข้าดึงออกของ น้ำตาลเนี่ยก็อาศัยฮอร์โมนที่ชื่ออินซูลินถูกไหมครับตัวฮอร์โมนอย่างที่อธิบายไปแล้วเนี่ย เราก็ให้มองว่าเป็นส่วนของอภัททปิตตะเหมือนกัน ซึ่งมันก็ทำให้เกิด พลังงานความร้อน พลังงานชีวิตนั่นเองนี่ ตอนที่มันมันไปแล้วเนี่ยมันไปแต่อภัททะ ตอนอภัททะมันจะพาไป จังหวะเนี้ยคือสารอาหารมันเริ่มมันมีการดูดซึมแล้วการดูดซึม เข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยจะเกิดที่ตัวลำไส้เล็กก็คืออันตะคุนัง